สวัสดีนะครับสวัสดี FC ทุกท่าน <laughs> ก็มาเจอกันวันนี้นะครับได้เจอกันอยู่นะครับนะได้เจอกันอยู่นะวันนี้ ก็ยินดีกับคนที่ได้นะครับวันนี้ผมก็ แหมไปเน้นมากหน่อยเลข9นะครับเปลี่ยนไปออกเลข8นะครับแต่ชุดที่จับให้ก็ ถือว่าไม่ได้เสียหายนะครับมาตรงๆ28นะแต่เป็นชุดรองนะครับเป็นชุดรองวันนี้นะ28เป็นชุดรองนะครับ28เด้อเด็ดใครชอบ8ก็เน้น8ใครชอบ9ก็เน้น9แต่วันนี้ผมชอบ9มากหน่อยนะแต่ว่า จะได้ไปออกชุดรองนะให้เป็นชุดรองให้ FC เป็นชุดรองนะครับ วันนี้ให้28นะเด่น8กับ9นะใครใส่ถูกบ้าง นะครับมีคนใส่ถูกหรือเปล่าเนาะเด่น8กับ9วันนี้นะ เด่น8กับ9วันนี้ คนไม่ถูกก็อย่าว่ากันนะครับนะคนไม่ถูกก็อย่าว่ากัน คนที่ถูกก็ยินดีด้วยนะครับวันนี้ก็เข้าเป็นตัวรองเด้อตัวรองนะครับ เข้าเป็นชุดรองนะครับ28นะก็ถือว่ายังดีอยู่ มันอะไรก็ไม่รู้นะมันออก26แล้วก็มาออก28นะครับ <laughs> ก็อยู่ที่ดวงนะครับอยู่ที่ดวงวันนี้ก็ต้องขออภัย FC นะวันนี้นะผมเน้นผิดไปนะไปเน้น19 29 39นะครับแล้วก็98นะครับลองฝั่งนี้ก็18ลองฝั่งนี้จะเป็น28 38 59นะครับก็ ถือว่าเข้าเป็นชุดรองไปแต่ก็ยังดีเป็นชุดจับคู่ได้นะครับยังไม่เสียหายเท่าไหร่นะ ก็อย่าเพิ่งว่าผมนะครับอย่างนี้แหละแนวทางนะครับการเดา นะการเดานะครับก็ลุ้นว่าเลข9มันไม่มาหลายงวดแล้วนะครับไม่มาหลายงวดแล้วก็คิดว่ามันน่าจะมาวันนี้ก็ยัง เสียดายนะครับ29ก็ไปออก28ก็ถือว่าดีนะครับยังดีอยู่นะ <laughs> ไปออก28นะครับแต่มันเป็นชุดรองไปนะครับนะ ใครจับถูกก็ดีไปแหละ <laughs> อย่าว่ากัน ถือว่าจับคู่ก็ยังได้อยู่วันนี้นะแต่ว่าเป็นชุดรองนะครับ FC นะอย่าเพิ่งว่าผม นะวันนี้ ก็28นะครับ3228เนาะ3228นะครับ นะ ก็ว่ากันใหม่ วันศุกร์เดี๋ยวมาเจอกัน นะเจอกัน วันศุกร์นี้จะมีอะไรบ้างนะครับนะ ถือว่าสูตรนี้ก็ยังไปต่ออยู่นะสูตรเด่นนี่นะครับสูตรนี้นะ ไปต่ออยู่นะครับ1 2 3ก็ยังติดอยู่นะครับ แม้วันนี้2 3มาด้วยกันเนี่ยนะฝั่งนี้นะครับ นะฝั่งนี้มาด้วยกันนะครับ1 2 3ฝั่งนี้มาด้วยกันนะครับแต่วันนี้ผมเอา1 2 3มาจับคู่กับ8กับ9นะครับวันนี้ นะมาจับคู่กับฝั่งนี้นะครับ มาจับคู่กับฝั่งนี้ นะครับก็เสี่ยงดวงแหละวัดดวงดู <laughs> ก็มาจริงๆเลยนะครับมาจริงๆนะแต่ว่าเผอิญว่าชุดนี้นั้น ผมไปชอบเลข9มากหน่อยนะครับคิดว่ามันจะมา9นะครับมันก็มา8นะ เดี๋ยวก็ค่อยมาลุ้นกันวัน ศุกร์ต่อนะครับ <laughs> มีถูกมีผิดนะเป็นเรื่องปกตินะครับนะจับคู่วันนี้ก็ ยังพอได้รอยยิ้มอยู่นิดหน่อยแต่ว่าไม่เข้าชุดเน้นก็ขออภัยด้วยนะครับ ใครที่ได้วันนี้ได้พอค่าปลาทูค่าก๋วยเตี๋ยวค่าขนมก็ยังดีนะ ยังดีกว่าไม่ได้นะครับนะ เมื่อวันจันทร์ก็เข้าตัวเด่นไปนะครับเลข2วันนี้ก็เข้าเด่นอยู่แต่เป็นเด่นรองผมให้เด่น9กับ8จับคู่ที่ นะ18 19 28 29นะครับ38 39 58 59แล้วก็98นะครับนะ ใครดวงดีโชคดีก็ยินดีด้วยวันนี้เข้าชุดนี้นะครับ28นะ เข้าชุดนี้นะครับ28นะครับ ในกลุ่มไลน์ก็เข้าเป็นชุดรองเหมือนกันนะครับในกลุ่มไลน์ผมก็ให้28เป็นชุดรองนะครับ เข้าชุดรองนะครับ ก็วันศุกร์ก็มาว่ากันใหม่นะ สำหรับรัฐบาลไทยก็สรุปให้ไปแล้ว2ตัวล่างนะ ใครลองเอาไปเสี่ยงดูนะครับคืนนี้เผื่อจะฝันดีนะถ้าฝันดีก็บอกหน่อย ถ้าฝันไม่ดีก็บอกหน่อยจะได้สะกิดกัน <laughs> ถ้าใครฝันดีก็มาสะกิดหน่อยนะมาสะกิดผมฝันดีหนูฝันดี ฝันดีมากเลยได้อันนั้นอันนี้นะเดี๋ยวจะได้ซัดเข้าไปหนักๆนะ <laughs> นะครับ FC นะ ก็เที่ยวนี้ก็ เด่นล่างสำหรับ1กรกฎาคมก็เน้นเลข9แล้วกันนะมาหรือไม่มาเดี๋ยวก็ไปวัดดวงกันเอาดูนะครับนะขอบคุณโชคดีมีชัยคืนนี้ฝันดีสวัสดีครับยังไม่ได้อาบน้ำเลยเนี่ย <laughs> ไปทานข้าวเพิ่งเข้ามาแล้วก็มานั่งลุ้นลาวนะครับวันนี้ ก็ยังดีอยู่ ขอบคุณฝันดีทุกท่านสวัสดีโชคดีมีชัยครับสวัสดีครับ